มันตายอดตายอยากในมาบัวบาน
บัวบานไม่ได้เป็นคนมักเหล้า
เออ
แต่ข้าเจ้ากับขาดมันบ่ได้มัน
โอ้
เข้าภาษาก็เข้าไปเข้าภาษาเป็นเรื่องของตุ๊เจ้าเฮาเป็นฆราวาสฮักเลือดเต็มที่
โอ้
โอ้ยไม่ดีเด็กๆไม่ดีนะลูกนะ อะไรที่เห็นที่มันไม่ดีอย่าเก็บเอาไว้ดูเป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาเป็นอย่างนะลูกนะคะเออ แน่ซ้ำเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาต้องอยู่รักน้นสงวนตัวลูกจ้า เวลาคุยกับเด็กเยาวชนค่ะเราจะต้องใช้คำพูดที่ดีเพราะเด็กจะจำและยิ่งเขาเป็นคนคนเขาฮ้องว่าคนโฟกัสเขาเยอะมีก็เด็กวัยรุ่นโฟกัสนักขนาดประเดี๋ยวนี้ลูกบ่าวแต่หมู่บ้านจะมาให้มีเจงไฮเป็นกระเทยซะส่วนใหญ่ บางครั้งปิกไปบ้านมาพอบัวบานเรียบร้อยแล้วปิกไปบ้านเอาเสื้อเอากระโปรงสิ้นแม่มาใส่กับไม้เล่นอยู่หน้าทีวีหน้าทีวีแม่ถามพี่บาสเล่นอะไรอะลูก <laughs> พี่บาสเล่นเป็นพี่บัวบานกูจู้ลูกไปเป็นตุ๊ดหรอก
ตายแล้ว
หลากหลายเพลงที่ใส่คิวว่าจะฮ้องนะเจ้าแต่วันนี้รู้สึกว่าพี่น้องเมืองแป้มาหลายนะคะพี่น้องเมืองแป้อยู่ตังใดเจ้าพี่น้องเมืองแป้ยกมือน้อยค่ะ นี่ นี่สวัสดีค่ะตายแล้ววันนี้นะบุญเปิ้นมากับเมืองแป้ถ้าเปิ้นได้แห่ระเบิดมานี่คือนั่งให้กันหมดโมเลย ละเล่นนะ พี่น้องเมืองแป้ในกระลายอยู่นะเนาะเดี๋ยวไปเจอกันแล้วก็เปิ้นบอกว่าคือแบ่งแบ่งไปเล่นปุ้นพ่องบ่คือเล่นซ้ำกัน ก็วันปุ้นไปก็จะเล่นอย่างเงี้ยให้พอกับพอบ่ให้พอกับเมืองบ้าน แต่วันพุไปปุ้นจะชุดใหญ่หน่อยบ่ได้แดนส่งแดนเซอร์จะชุดใหญ่หน่อยเพิ่มคนนักขึ้นแล้วก็ชุดจะแปลงขึ้นเพราะเปิ้นจ้างแปลงนี่มันได้
<laughs>
อันนี้ก็มาอันนี้ก็จ้างแปลงนะแขวงการทางบ่เคยต่อราคาเลยเจ้าอันนี้ยินดีมากเลยมาเหมือนกับตั้งที่อื่น <laughs> เขาบอกอู้ว่าจะได้อู้ว่าได้
ไหนก็บอกว่าได้นะ เออกระดกนะ
เออฮะมันเป็นงานราชการน้องมานี่มันนึงไปเบิกตังค์เนี่ยเบิกตังค์เนี่ยกับมันจ้าง มันต้องทำเรื่องเบิกเสียก่อนเนี่ยมันต้องเบิกเสียก่อนก่อนสำรองใจก่อนกะ แม่นต่อสำรองใจถึงเวลาได้นี่มาไปเบิกคนเดียวให้ยัน นี่เรื่องการรับตันใจเนี่ยซ้ำมาเดียวภาษีคนโสดเข้ามาแล้วกูมีลูกมีผัวไง แล้วบัวบานเป็นกระเทยคนเดียวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วพ่อแม่เสือกประสบบัตรจดทะเบียนสมรสกันเนี่ยคนโสดตึงมดบานอ่ะ ได้เสี่ยงภาษีหมดบ้านรถคือพ่อก็ซื้อพ่อผ่อนยังมาหมดเตี่ย รถตู้หนูอ๋อ กูจะเอาสตางค์ไหน
มาระบายทำไมที่นี่วะ
เออแหมาเมินถ้าจะมาหันบัวบานให้ของเพลงอยู่นี่ละ
ที่ไหนอ่ะไปที่ไหน
ไปขายหัวขี้พัทยา สตางค์มันชักจะบอกกุ้ม เดี๋ยวอยากฟังเพลงอะไรอย่างอ้อเดี๋ยวจะจัดเพลงแบบว่าแบบว่าตามตามสมัยน้อยหนึ่งนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้หันแบบว่า น้องมางานเนี่ยน้องบัจเจ้จะฮ้องเพลงให้ใครคนใดคนหนึ่งฟังน้องจะ control ให้ทุกคนทั้งงานม่วนกันหมดเลยนะจ๊ะบางคนเนี่ยกับใครม่วนนะนี่เปิ้นอยู่เปิ้นกับม่วนนะจ๊ะผู้รักผู้ใหญ่แต่ละท่านนะจ๊ะแต่ว่าเถื่อเอากล้องไปส่องเดี๋ยวเปิ้นจะเด็กเด็กได้อีเจียเลยเจียเลยอ่ะผลงานเพลงนี้ขอมอบให้กับคนโสดทุกๆคนแล้วกันผู้หญิงคนไหนที่ไม่มีผัวระวังตัวไว้ให้ดีนะคะเพราะผู้ชายสมัยนี้ยอมผู้ขี้กันหมดแล้วค่ะ